สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ คนสวนคนใหม่ อ่ะ วันนี้ จ้ะอันนี้คนสวนคนใหม่นะ ดูแลแทนป้าดา เพราะว่าป้าดา เอ่อติดงานเอ่อศพหลานเนาะ
อืม
จ้ะนะจากไป ยังไม่มีวันหวนกลับ อ่ะตอนนี้ก็ มีภาษามาช่วยดูแลนะ วันนี้ก็เวรโดมด้วยนะ วันนี้ภาษาเวรโดมด้วย
วันนี้
มีมีเวรแล้วนะตอนนี้
วันนี้นอนเว้น
<laughs> อะไรนะ
วันนี้นอนเว้น
โอ้โหคุณจะนอนเวรเลยเหรอ
เออก็นอนเว้นแหละเนาะ
โอ้ยทำไมดอกสวยจังเลยเนาะ
อืม
เนี่ย
นู่นไปดูดอกกุหลาบสิ
ป๊าด ว้ายดอกกุหลาบก็งามงามเด้อค่ะ
ดอกบักใหญ่เลย
เออ ดอกมังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นะ เขาเรียกว่า เอ่อการรดน้ำต้องใช้เวลาเนาะภาษาเนาะ
อืม
เออนะจะรดแป๊บแป๊บเดียวก็ไม่ได้นะ
โอ้มันเยอะเนาะมันบ่เป็นต้น
มันเยอะมันหลายหม่อง
ต้นอืม
เออ
ยิ่งต้นไม้ใหญ่ก็ต้อง
จ้ะ
แบบพิเศษ
เออพิเศษหน่อย
อืมต้องปล่อยน้ำใส่
จ้ะ
โคนต้นมันให้ชุ่ม
เออ นะวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าลุงช่างจะพาเราทำอะไรเนาะไม่รู้เหมือนกัน นะแพลนงานวันนี้
ต้องรด วันเว้นวันต้นใหญ่
เออว้าดอกกุหลาบพี่น้อง
ผลึกเนาะ
ปาด ว้าย คืองามแท้ โอ้ดอกกุหลาบงาม
ตะลึงเลย
ภายใด ฉันจะอุ๊ยมันมีหนามนะ เอฟ ซี มันมีหนามนะอย่าไปจับมันนะ
มี
โอ้ยมันมันจิกเลยนะมันมันเจาะเลยเนี่ยโอ้โห
มันสวยมันอาบด้วยยาพิษด้วยนั่น
กุหลาบสวยแต่มันอาบด้วยยาพิษ เพราะว่ามันมีหนามนี่
ต้องระวัง
ต้องระวังนะมันสวยก็จริงนะเขาเรียกว่าคนสวยๆนี่ก็มีพิษนะ เอฟ ซี อ้า ไม่ใช่แล้ว นะคะอันนี้เรื่องจริงโอ้อันนี้ก็ดอกงามมากเลยโอ้มันอยู่ใหญ่เลยมาอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง
อืม
เนี่ยมันเริ่มไปแล้วเพราะว่ามันนานแล้ว
มันมีหลายสีผลข้างในมีสี
อ๋ อพี่น้อง
ข้างในก็โอ้สีเหลืองสีชม้พู
โอ อันนี้ก็บานชื่นฮะ ดูแล้วก็สดชื่นนะคะตามน้ำปูเราก็เขาเรียกว่าช่วงหน้าหนาวดอกไม้ก็จะออก อันนี้เป็นอายุสั้นนะดอกเนี้ย อายุสั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็มันก็จะแก่แล้วเนาะเอออืม ขอมอบดอกไม้
หอม
ในสวน อืม <laughs> อ่ะนะคะ อัปเดตอัปเดต นะบรรยากาศยามเช้าที่วังปู่ นะพวกเราก็เมาะเมาะแมะแมะนะคะ เอฟ ซี นะก็ยังไม่ได้เอ่อทำอะไรที่แบบว่า เป็นงานเป็นชิ้นนะอ่าเดี๋ยวห้องส่วนห้องน้ำก็ต้องรอลุงช่างก่อน นะอ่ารอลุงช่างนำทีมก่อน วันนี้ก็มีอะไรก็อาจจะถ่ายเอ่อบรรยากาศเนาะนะดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน บริเวณองค์ปู่นะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าเนาะนะคะ อ่าไป ไปก่อนค่ะเรามาดู จุดที่ ลุงช่างพาเรามาปลูกต้นไม้นะต้นพวงเศษ นะพวงเศษก็จะมาอยู่ตรงบริเวณตรงข้างหน้าตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะโอ้โหสวย จริงๆสวยงามมากเลยอู้สีส้มนะจ้ะ อันนี้เผอิญมาเก็บเงินเก็บทองด้วยนะคะหนึ่งถุง อ่ะเพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้มาอีกมุมหนึ่งนะคะที่นำต้นพวงเศษ นะ นะอีกจุดหนึ่งนะที่นำต้นพวงเศษมาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้เลยค่ะตอนนี้ดอกกำลังผลิใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน นี่แล้วยังไม่พอนะนี่ทางนี้ก็มี นี่ค่ะตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นี่นำต้นพวงเศษมาปลูกไว้ตรงมุมนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็กำลังใบกำลังผลิขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะไป นะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหเราจะกระโดดข้ามคลองไปยังไงได้พี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงที่ป้าอ้วนนะคะ ป้าอ้วนนิวยอร์กนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้ลุงช่างก็พาปลูกต้นมะม่วงนะคะมะยม นู่น นี่เหมือนรั้วเลยทุกคนต้นทองอุไรนะคะนู่น ถึงฝั่งนี้เลยนะคะทุกคนนี่ นะต่อไปนะเราคิดเลยภาพ นะต้นมะม่วงขึ้น ต้นเอ่อทองอุไรขึ้นสวยงามมากเลยนะคะนี่บริเวณนะคะบริเวณบ้านป้าอ้วนนะคะป้าอ้วนนิวยอร์กนะคะ เอฟ ซี นี่มะยมชมชิปนะคะโอ้ไม่ใช่มะยมนะคะมะยม นะคะอยู่ปลูกหน้าบ้านนะทุกคนก็จะนิยม นะอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง นะอันนี้ต้นมะม่วงลงอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูด อ่าลุงบอกว่าต้นมะกรูดนะคะนี่ มะกรูดหรือเปล่า เออมะกรูดหรือมะนาว อันนี้ต้นอะไรเนาะ นะอันนี้ต้นอะไรเนาะลืมชื่อแล้วเมื่อคืน นะคะอันนี้ก็ต้นมะกรูดเนาะนี่ นี่อันนี้ต้นมะกรูดอันนั้นต้นมะนาวหรือเปล่าใบมันไม่เหมือนกัน นะอ่ะไม่แน่นะคะอาจจะเป็นต้นมะกรูด นี่ค่ะปลูกไว้นะคะ เนาะเพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็ นี่ค่ะก็เราที่อยู่ที่นี่แหละเราก็จะได้ ได้รับประทานกับป้าอ้วนเหมือนกันนะ อ่าป้าอ้วนก็มอบสิ่งดีๆให้กับองค์ปู่นะคะว้ายสวยมากเลย นี่ค่ะต้นมะกรูดสวยมากๆเลยนะคะนี่ นะเวลามาเก็บใบเก็บอะไรไปใส่แกงก็ไม่ต้องซื้อนะคะบู มะม่วง ปาดู เอฟ ซี นะ เขาแบบ คัดสรรแบบเอาลูกที่แบบมันติดนะ เอออันไหนที่ไม่ติดนะมันก็จะหล่นร่วงลงมานี่ เนี่ยดอกเยอะมากเลยนะทุกคน ฮะมะม่วงปีนี้นะดกจริงๆนู่นลูกใหญ่เลยข้างบนนู่น นู่นนะคะ ปาดพี่น้องสวยมากเลย นู่นนะคะเพราะว่าเอสเอ็นเคยเห็นลูกแล้วนะคะที่พี่เหน่ง ตอนพี่เหน่งอยู่ตรงนี้นะคะลูกมันใหญ่มากเลยนะนู่นปาดพี่น้องนู่นสูงสูงเลยสูงริ้วเลยพี่น้อง นี่ดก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  เนี่ยอีกต้นนี้ก็เนี่ยต้นนี้สุดยอดเลยนะลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่นะนี่ลูกกำลังเล็กอยู่นะ มันออกเยอะมากเลยนะปีนี้นะคะปีนี้สงสัยจะได้กินมะม่วงนะที่สวนแอดแอนเหมือนกันนะ ที่สวนใหม่แอดแอนเหมือนกันนะโอ้ยดอกก็กำลังออกอยู่เลยนะ นะสงสัยจะได้ผลผลิตกินพร้อมกันแน่ๆเลยโอ้ยอันนี้กำลังออกลูกเลย นี่ออกลูกเล็กๆเล็กๆ เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่ นี่ออก <laughs> ออกเต็มเลย โอ้โห เนี่ยค่ะ นู่นนู่น นะคะนู่นข้างบนอีกนะคะโอ้โหนะต้นนี้นะคะเขาเรียกว่าลูกใหญ่มาก เพราะว่าเอสแอนเคยเห็นนะเคยมาถ่ายให้ เอฟ ซี เห็นเนาะตอนที่เออมันมีลูกใหญ่มากเลยนะตอนนั้นนะนะลูกหนึ่งอะเท่ากับหนึ่งกิโลเลยนะคะอ่ะนะอ่ะส่วนทางด้านนู้นนะก็บ้านป้าอ้วนนะก็จะปลูกต้นมะขามนะ เอฟ ซี นู่นเดี๋ยวซูมให้เห็นนะ เอฟ ซี เนาะ นี่ต้นมะขามนะริมรั้วเลยนะใกล้ๆนะทางถนนนะห่างห่างถนนด้วย นะ บริเวณของบ้านป้าอ้วนนะคะต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นต้นมะขามต้นอะไรขึ้นเลยเนาะเออนะ อ่ะนะคะก็พา เอฟ ซี ทุกคนอัปเดตนะ อ่าอัปเดตนะเขาเรียกว่าค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะคะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเนาะนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีลมแรงนะทุกคน ไม่ค่อยมีลมแรงเท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ อ่ะนี่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ